สวัสดีค่ะ ทำกินในถิ่นเกิดเกศราพารวยแล้วก็ หวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ วันนี้อยู่ที่ จุดชมวิวผาพญากูปรีนะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นรอยเขตเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างเพื่อนบ้านบ้านเรานะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ หนาวมากตอนนี้หนาวมาก ด้านล่างนะคะ ดูความสวย ด้านล่าง อันตรายด้วยค่ะ ใครที่มี ลูกหลานมานะคะ ก็ต้องดูแลกันนะคะ ด้านล่าง นู่นสวยงามมาก เอาวิวสวยๆมาฝากจ้า น้องนางมันเป็นเขตรอยต่อของอะไรกับอะไรนะ
ช่องชะงำ
ช่องสะงำ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาไว้เนาะ เบิ่งสิพาเป็นลงไปเบิ่ง ดูดำความสุขกับธรรมชาตินะคะ ที่พญากูปรี อยู่แถวๆส่องสะงำพุ่นล่ะค่ะ เบิ่งแนมลงไป โอ้เบิ่งซูมเบิ่งให้เบิ่ง เป็นหินเล็กหินน้อยหินย้อยด้วยค่ะ เป็นจุดชมวิวค่ะ ช่วงที่มีหมอกสวยๆนะคะช่วงตรงนี้ก็จะเป็นมีคาเฟ่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านมาหาเราก็จะเป็นจุดชมวิวก่อนนะคะ สามารถมาดูได้นะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมาก ตอนนี้คน ยังบ่ทันหลายเนาะกะพอสายๆมาก็จะมีคนมาเยอะแล้วก็เพราะว่าแถวนี้จะมีร้านอาหารมีรีสอร์ทพักแล้วก็ เวลาที่เพิ่น มาเที่ยวเนาะสำหรับคนบ้านไกลนะคะ อยากได้บรรยากาศ ก็จะ มาพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็มันจะมีเป็น หมอกก็จะค่อนข้างจะสวยสุดลูกหูลูกตาทางโน้นมีแต่หมอกนะคะ ช่วงนี้เวลาตอนนี้ก็ประมาณ7โมงเดี๋ยวสักครู่นะคะ น่าจะ7 โมงนะคะ น่าจะไม่เกิน7 โมงนะคะ เพราะว่าฝั่งด้านนอกรอบนอกตรงนี้ก็จะเป็น ภูเขานะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมานะคะ โดนภูเขาลูกนี้นะคะ ทับไว้อยู่นะคะ บังไว้นะคะ วันนี้ได้บรรยากาศ จากภูเขานะคะ เป็นธรรมชาติมากนะคะ เดี๋ยวแอดจะขอ ถ่ายรูป สวยๆเอาไว้นะคะ เก็บคลิปสวยๆไว้นะคะ ครั้งหนึ่งได้มาแต่มาเรามาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วเนาะหรือครั้งที่สาม ครั้งที่สอง ครั้งที่สองที่มากับพวกยายเนาะแต่ตอนนั้นยังไม่สวยขนาดนี้เพราะว่าต้นไม้แถวๆนี้ยังเป็นโล้นๆอยู่เลยตอนนั้นอะ ตอนนั้นเรามาหน้าหนาวบ่ ไม่ใช่นะเนาะ ไม่ได้มาหน้าหนาวนะตอนนั้น นะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศนะคะ รอร้านคาเฟ่มันเปิดก่อนนะ คือสร้างสิหิวหิวจังไหนบุ
โอ้ย
มันเลี่ยนๆกินอันไก่เมื่อกี้
จะสิรอด ร้านคาเฟ่เปิดหรือยัง
บอ เดี๋ยวพาไปกินคาเฟ่ข้างหน้าเอาก็ได้ดอก
เออ
วันนี้วันเที่ยว <laughs> เที่ยวส่งท้ายนะคะ น้องนางเนี่ย มาดาม โอเคค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาภาพมาให้ดูสวยๆนะคะ เวิร์นนะเวิร์น งามได พามาเบิ่งวิวเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ